สวัสดีครับ วันนี้ก็พบ กับเหรียญ6รอบ ของหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับนะ เป็นเหรียญรูปไข่ สร้างปี18เหรียญนี้เป็นเหรียญลมดำนะครับทองแดงลมดำก็เป็นเกจิเมืองชัยนาทอีกองค์หนึ่งนะครับนะ ก็ ยุคเดียวกับหลวงพ่อกลวยนะครับนะ ท่าน ก็เป็นพระสุปฏิปโนอีกองค์หนึ่ง วัดใหม่บำเพ็ญบุญตำบลห้วยกรด อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับก็ เป็นเกจิที่มี ความสามารถอีกองค์หนึ่งนะครับนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วเหรียญนี้ก็ ขึ้นหลักพัน แล้วนะครับตอนนี้ อยู่สวยๆลมดำอย่างนี้ก็อยู่หลักพันขึ้นนะครับนะ ถ้าพูดถึงเหรียญรุ่นแรกท่านก็หมื่นไปแล้วครับขึ้นหลักหมื่นไปแล้ว เครื่องรางท่านก็มีมีดหมอนะครับนะก็ใช้ได้นะครับนะ สำหรับเหรียญนี้ ก็ ดูสวยงามนะครับนะ ลมดำยังปึ๊กอยู่ก็มีจมูกสึกกร่อนไปนิดหนึ่ง ผมได้มานานแล้วแหละครับเมื่อก่อนนี่เยอะครับ เมื่อก่อนผมซื้อทิ้ง20-30 เหรียญเนี่ยนะ เหรียญไม่แพง เหรียญละ100 กว่าบาท เมื่อก่อนราคาถูกจริงนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับ เหรียญนี้ก็อยู่หลักพัน พันสวยๆก็ต้องมี 2,000 ขึ้นนะครับ เป็นเหรียญ6รอบนะ ก็ลองศึกษาดูนะครับนะ เกจิเมืองชัยนาทนะ ผมแยกแยะให้ดูนะครับนะ แต่ละจุด ก็สังเกตดูนะครับนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับนะ จึงมีคราบเสี้ยนคมชัดนะครับผิวตึงนะครับนะ เหรียญปั๊มปีพ.ศ. 2500 เนี่ยขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นปั๊มยุคใหม่แล้วเหมือนกันนะครับนะ ครับ ก็ ถ้าท่านผู้ใดที่อยากจะเสาะแสวงหาก็เดินตามตลาด เดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเห็นเยอะ แต่เดี๋ยวนี้ตามตลาดไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ สะพานใหม่หรือว่าตลาดรังสิต ตลาดสะพานควาย เมื่อก่อนมีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับนะ ครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับราคาก็ขยับขึ้นครับ แล้วท่านที่ชอบใจก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ